สวัสดีครับผมโทนบางแคครับโอ้โหหายไปนานเลย คลิปไม่ได้อัดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยพอดีไปต่างจังหวัดมานะครับก็เหมือนเดิมครับวันนี้ก็จะมาบอกข่าวนะครับ บอกข่าวว่า เดือนตุลานะครับ กำลังวางแผนกับทีมงานอยู่ว่าเดือนตุลาเราจะจัดงานเซอร์พระการกุศลนะครับหารายได้ให้ องค์กรการกุศลต่างๆภายในเขตจังหวัดนนท์และใกล้เคียงที่เราตั้งสนามพระเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมากำหนดกันว่าเราจะจัดกันวันไหนอะไรยังไงนะครับ เป็นงานเซอร์พระนะครับเป็นออกใบรับรองพระแท้นะครับของ สนามพระสยามรวมใจของเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกทีว่าวันไหนนะครับ ก็อาจจะเป็นงานย่อยๆอะไรก็เอาแค่ พอได้เอาแค่กันแบบว่ากันเองนะครับเช็คพระแบบกันเองนะครับ ทีนี้นะครับก็จะบอกว่า จะฝากบอกถึงนะครับเพื่อนสมาชิก และ เพื่อนสมาชิกในสนามพระเครื่อง สยามรวมใจนะครับที่มีร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นห้องหรือเป็นตู้ นะครับ วันจันทร์นี้นะครับก็ ช่วงบ่ายโมงเราก็จะมาทำการคุยกันเรื่องรายละเอียดนะครับคือขอเชิญสมาชิกทุกท่านนะครับเข้าร่วมการคุย ครับการประชุมนะเหมือนการประชุมกันคุยกันว่าแนวทางจะจัดงานเราจะจัดกันรูปแบบไหนนะครับวันจันทร์นี้เราก็เชิญนะครับทุกร้านค้าเลยนะครับอันนี้ทุกร้านค้าเลยนะครับ ท่านผู้ชมแฟนเพจถ้าว่างก็แวะมาได้ มารับฟังได้นะครับเราจะคุยเฉพาะกันในสมาชิกแต่ว่าคนนอกก็ฟังได้นะครับและอีกเรื่องนึงนะครับ ตอนนี้นะครับมีคนมาถามผมเยอะมากนะครับว่ามีห้องว่างไหมมีตู้ว่างไหมนะครับตอนนี้ห้องเนี่ย เต็มนะครับห้องเนี่ยห้องร้านค้าเนี่ยห้องที่เป็นห้องนะครับเต็มนะครับแต่ตู้เนี่ยตอนนี้ยังพอมีเหลือน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก 3-4 ตู้นะครับ 3-4 ตู้ก็มาติดต่อทางสำนักงานได้ นะครับ ข้อตกลงในการเข้าเป็นสมาชิกของเราก็คือ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับก็มาทำสัญญากับสนามพระ นะครับมาทำสัญญากับสำนักงานตลาดนะครับแล้วก็จะมีค่าส่วนกลาง500 บาทต่อเดือนนะครับก็เหมือนเช่าตู้เดือนละ500นะครับ500เปิดร้านค้าได้เลยนะครับเดือนละ500ก็มาลองคุยรายละเอียดดูนะครับ ก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้กำลังดำเนินการนะครับหลายๆเรื่องเพราะว่าตอนนี้ ค่อนข้างงานเยอะนะครับกำลังดำเนินการเรื่องชมรมของ พระเครื่องจังหวัดนนทบุรีแต่รายการนะครับพี่พจน์เมืองนนท์เราก็บรรจุเข้าไปเรียบร้อยแล้วกับสมาคมนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างส่งรายชื่อคณะกรรมการนะครับก็ อดใจรออีกนิดนึงเดี๋ยวเปิดตัวยังไงเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับก็วันจันทร์นี้อย่าลืมนะครับ วันจันทร์ที่ 18 นะครับน่าจะ 18 สิงหานะครับขอเชิญสมาชิกร้านค้ามา ร่วม พูดคุยนะครับเราจะจัดงานเซอร์นะครับมีกิจกรรมนะครับ แล้วก็ มีความคืบหน้าอะไรจะมาบอกให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี จัดนะครับนิทรรศการโชว์พระ ในวันเซอร์เนี่ยอาจจะมีนิทรรศการโชว์พระ เบญจภาคี นะครับพระเบญจภาคีสมเด็จวัดระฆัง นะครับพระนางพญาพระรอดนะครับพระรอดมหาวันพระผงสุพรรณพระคุ้มกอกำแพงเพชรนะครับเราจะพระองค์แท้ๆองค์จริงๆชุดหนึ่งก็หลายสิบล้านนะครับ รวมๆร้อยๆล้านอย่างเงี้ยครับเอามาโชว์ให้ท่านดูว่าตัวจริงๆเขาเป็นยังไงนะครับเอามาโชว์ให้ท่านดูว่าตัวจริงเป็นยังไงแล้วก็รับเช่านะครับคือถ้าใครมีเนี่ยเรารับเช่าด้วยเงินสดนะครับสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกศชัยโยนะครับพระรอดพระซุ้มกอ นะครับพระนางพญาพระผงสุพรรณนะพระเบญจต่างๆนะครับก็เราก็รับเช่านะครับก็ส่งรูปมานะครับส่งรูปมาทาง inbox ก็ได้นะครับหรือในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ ผมจะให้ทีมงานนะ พระนะเดี๋ยวนี้ผมจะส่งคำตอบนะผมจะมาตอบคำถามเนี่ยผมจะให้ทีมงานเนี่ยปริ้นเป็นกระดาษมาแล้วมาให้ท่านผู้ชมดูว่าเนี่ยอันองค์นี้ไม่แท้นะแล้วไม่แท้ยังไงองค์นี้แท้นะแล้วแท้ยังไงนะครับผมรับเช่าอะไรเงี้ยครับก็จะมีมาตอบคำถามกันนะครับแต่จะมีนิทรรศการมาโชว์พระนะให้ความรู้นะครับมาบอกความรู้ว่าพระแท้เขาเป็นอย่างนี้นะ อายุความเป็นอย่างนี้ คือเราเล่นกันตามหลักมาตรฐานสากลนะครับเราก็จะมาโชว์กันนะองค์จริงๆไหมท่านดูให้ท่านเห็นกับตาเลยว่าองค์จริงๆเป็นอย่างนี้นะครับเราเล่นเต็มตามมาตรฐานสากลนิยมนะครับวันนี้นะครับผมโทนบางแคก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับผมนะครับก็จะมาอัดคลิปสอนการดูพระเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้พอดีมันติดภารกิจหลายอย่างนะครับก็ยังไงก็ต้องขอโทษแฟนเพจไว้ด้วยนะครับที่ตอบช้าบ้างอะไรบ้างนะครับห่างหายไปบ้างแต่ก็จะให้ไม่ให้ขาดตอนนะครับก็จะมาเรื่อยๆนะครับก็ยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยววันจันทร์ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็แวะมาเจอกันนะครับเป็นนัดใหญ่ประจำสัปดาห์ของสนามพระเครื่องสยามรวมใจนะครับวันนี้ผมโทนบางแคลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ